ที่ลำธารชายป่าในช่วงบ่ายที่แดดร้อนระอุสามหญิงงามที่เป็นเพื่อนซีกันมาตั้งแต่เด็กทั้งสามคนนัดกันเข้ามาหาเก็บเห็ดเก็บของป่าออกไปขาย แต่ระหว่างทางก็แวะเล่นน้ำที่ลำธารหวังจะใช้ความเย็นฉ่ำของน้ำดับความร้อนของอากาศเสียงหัวเราะเฮฮาดังขึ้นมาเป็นละลิกเสียงน้ำไหลเอื่อยๆกับเสียงที่ทั้งสามคนวักน้ำใส่กันฟังดูสดชื่นรื่นหูใส่ใจบุญญาและลำจิกนั่งแช่น้ำอยู่ครู่ใหญ่จนชื่นใจก็กลับขึ้นมาจากลำธารแบกตะกร้าหาเห็ดกลับหมู่บ้าน
นี่อีสายใจ วันนี้เองจะเอาเห็ดไปแกงหรือไปขายวะ นั่นสิ เก็บซะเต็มตะกร้าเลย มาด้วยกันแท้ๆ ข้าเก็บได้ไม่ถึงครึ่ง ข้าก็ว่าจะเอาไปแกงกินนั่นแหละ เก็บไว้แกงหลายๆวัน ช่วงนี้ข้าอยากกินแกงเห็ดนัก วันไหนฝนพรำได้ซดแกงเห็ดร้อนๆและมันชื่นใจข้านัก งั้นเองแบ่งให้ข้าสักหน่อยไม่ได้หรือ ข้าว่าจะเอาไปขาย เห็ดเองสวยๆทั้งนั้น ดูท่าน่าจะขายดีน่าดู จะบ้าหรืออีลำจิก ไม่ให้โว้ย ข้าเก็บมาหลังขดหลังแข็ง ไหนจะพ่อแม่ไหนจะน้องอีก แป๊บเดียวก็หมดแล้ว เองจะแบ่งของข้าไปขาย แล้วข้าจะเหลืออะไรกินล่ะ แหมอีนางนี่ ขอแค่นี้ทำเป็นห่วง เออ ข้าไม่เอาก็ได้วะ ไปไปกลับเถอะ เดี๋ยวตลาดวายซะก่อน
ลำจิกพูดก่อนจะดันหลังสายใจให้รีบๆเดินแต่ถึงปากของเธอจะบอกว่าไม่เอาก็ได้แต่ถึงอย่างนั้นระหว่างทางลำจิกก็แอบหยิบเล็กขโมยน้อยเห็ดในตะกร้าของสายใจมาอยู่ดีจนได้ประมาณหนึ่งโดยที่สายใจยังไม่รู้ตัวและเมื่อถึงหมู่บ้านลำจิกก็รีบชิ่งทันทีก่อนที่เพื่อนรักจะไหวตัวทัน สายใจที่มาถึงบ้านและจัดแจงกับตะกร้าเห็ดของตัวเองก็เห็นว่าเห็ดที่ตอนแรกเต็มจนเกือบล้นตะกร้านั้นในตอนนี้พร่องหายไปจนเห็นได้ชัดแต่เธอก็ได้แต่กัดฟันเขียนเขี้ยวรู้ดีว่าคงเป็นฝีมือลำจิกที่แอบขโมยเอาเห็ดของตนไปขายแน่นอน
น้อยอีลำจิก อีลิงป่า มือไวมือเบานักนะมึง คอยดูเถอะ กูจะแย่งลูกค้ามึงให้หมดเลย ไม่โกงไม่แกงมันแล้ว
สายใจพูดจบก็หิ้วตะกร้าเห็ดพร้อมกับเสื่ออีกหนึ่งผืนเดินตามลำจิกไปที่ตลาดและตั้งแผงขายเห็ดอยู่ตรงข้ามกับร้านของลำจิกทันที และเมื่อชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมาเห็นเห็ดที่สายใจเก็บมาที่มีแต่ดอกใหญ่ๆสวยๆก็พากันแห่มาซื้อที่ร้านของสายใจกันจนหมด ทำให้ร้านของลำจิกขายได้แต่เห็ดที่ตนขโมยสายใจไปเท่านั้นส่วนเห็ดที่ลำจิกเก็บได้เองก็ไม่มีใครสนใจเพราะมันมีแต่ดอกเล็กๆที่คนไม่ค่อยอยากซื้อถือเป็นการแก้เผ็ดที่ดีที่ทำให้ลำจิกเจ็บใจได้มากทีเดียว
นี่อีสายใจ กูขโมยเห็ดมึงมาแค่นิดเดียวเนี่ย ถึงกับเอาเห็ดที่เหลือมาขายแข่งแย่งคนซื้อกับกูเลยเหรอ เออ คนอย่างมึงต้องเจอแบบนี้โว้ย มือไวเป็นลิง เดี๋ยวเถอะอีลำจิก
ลำจิกกับสายใจทำท่าเท้าสะเอวขู่กันแง่งๆแต่ทว่าบุญญาที่เดินมาพอดีก็เข้ามาห้ามทับไว้ได้ทันเสียก่อนก่อนที่เพื่อนรักทั้งสองของตัวเองจะกระโจนเข้าไปหยุมหัวกันเพราะเรื่องเห็ด
โอ้ยนี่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 โตเป็นควายจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้ว พวกเองยังจะมาทะเลาะกันเพราะเรื่องแค่นี้อีกเหรอ มีอายชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างหรือยังไง ฮะ อีสายใจ อีลำจิก
บุญหยาดพูดแบบนั้นทั้งสายใจและลำจิกก็ได้แต่ถอนหายใจฟึดฟาดด้วยความไม่พอใจเพราะที่เพื่อนพูดมามันก็ถูกแกอีแค่เรื่องเห็ดแต่แล้วบุญหยาดก็พูดต่อ
งั้นก็เอาเป็นว่าในในเห็ดของอีลำจิกก็ขายไม่ได้ ส่วนอีสายใจก็อยากกินแกงเห็ด ข้าก็พอมีเห็ดอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆ เอามารวมๆกันแล้วแกงกินด้วยกันไหมล่ะ ดีกว่ามาทะเลาะกัน เออ ก็ได้วะ อย่างน้อยก็ได้เบี้ยมานิดหน่อย แค่พอค่ายาดองข้าก็พอใจแล้ว แหมอีขี้เมา มึงก็ขี้เมา โอ้หยุดไป ตามไปเรือนข้าไปแกงเห็ด มิเช่นนั้นแล้วก็ข้าจะจับพวกเจ้าไปแกง ตีกันเก่งนัก
บุญหยาทำท่าหัวเสียก่อนจะรีบเดินจำอ้าวนำเพื่อนทั้งสองคนแต่ทว่าใบหน้าของเธอกลับเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ดูทะเลนเจ้าเล่ห์เพราะแท้จริงแล้วที่ลำจิกเก็บเห็ดได้น้อยและได้แต่ดอกเล็กๆก็เพราะว่าบุญหยาที่ขี้เกียจเก็บได้แอบหยิบเห็ดดอกสวยๆจากตะกร้าของลำจิกมาใส่ตะกร้าตัวเอง ส่วนลำจิกที่เอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาเก็บไปแล้วก็นินทาคนนู้นคนนี้ไปก็ไม่ทันได้สังเกตว่าเห็ดที่ตัวเองเก็บมันดอกเล็กหรือดอกใหญ่นอกจากจะได้เห็ดมาฟรีๆแบบแทบจะไม่เหนื่อยแล้วตัวเองยังได้หน้าและดูเป็นผู้นำเพราะห้ามเพื่อนทั้งสองไม่ให้ทะเลาะกันอีกด้วย แท้จริงแล้วที่ทั้งสามคนนั้นเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กจนโตได้ขนาดนี้เพราะแต่ละคนก็มีนิสัยที่เหลี่ยมร้ายยโสโอหังและชอบเอาเปรียบกันจนคนอื่นไม่มีใครอยากจะคบค้าสมาคมด้วย จึงต้องมาคบกันเองแค่สามคนแต่ถึงอย่างนั้นพวกนางก็ยังหันมาใช้เล่ห์เหลี่ยมใส่กันเสมอทุกครั้งที่มีโอกาสไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบี้ยหอยเงินทองเรื่องผู้ชายหรือเรื่องทำมาหากิน ทำให้ทั้งสามคนมีปากเสียงกันเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นแค่การเถียงกันลามไปถึงการด่ากันรุนแรงหรือแม้แต่ตบตีกันจนต่างคนต่างเจ็บก็เคยมาแล้วแต่ถึงพวกนางจะทะเลาะกันบ่อยแต่ด้วยความผูกพันและความที่ไม่มีเพื่อนคนอื่นคบก็ทำให้พวกนางทั้งสามคนยังคงคบกันเป็นเพื่อนอยู่จนทุกวันนี้
เฮ้ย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 จ่ายมาเลยนะอีบุญญาตตานี้ข้าชนะโว้ยมึงนี่ทีเผลอไม่ได้เลยนะพอเป็นเรื่องนี้เนี่ย เออเออเอ็งก็ใจเย็นๆสิว่าอีสายใจข้าก็กำลังหยิบเบี้ยให้อยู่คอยไม่เป็นเรื่องต้องแต่จะจับผิดอยู่นั่น เอาเอาจ่ายกันแล้วก็แล้วต่อของข้าจ่ายไปแล้วนะอีสายใจอย่ามากล่าวหาล่ะเฮ้ยวันนี้อีสายใจมันกินรอบวงเลยโว้ยข้าละเบื่อเล่นก็มีแต่เสียกับเสียอยู่นั่นแหละเท่าแก่เท่าแก่ขอยาดองอีกขวดหน่อยจ้า
สามสาวเพื่อนสนิทนัดรวมตัวกันที่บ่อนชื่อดังในตลาดจีนเพื่อเล่นกำตัดที่เป็นการพนันชนิดหนึ่งที่พวกเธอมักจะเล่นกันเป็นประจำเล่นกันเองแบบขำๆแต่ทว่าวันนี้เหมือนสายใจจะดวงดีแปลกๆเพราะเธอที่เป็นเจ้ามือก็ชนะไปหลายตารวดทำเอาลำจิกกับบุญญาบ่นกระปอดกระแปดว่าวันนี้คงไม่ได้ค่ายาดองอีกตามเคย แต่เมื่อเริ่มตามใหม่บุญญาก็แอบสังเกตได้ว่าสายใจแอบมองไปทางด้านหลังของทั้งเธอและลำจิกทำให้บุญญาหันกลับไปดูทันทีก่อนจะเห็นว่ามีเด็กน้อยสองคนกำลังแอบดูจำนวนถั่วในมือของทั้งคู่ แล้วส่งสัญญาณมือเป็นการบอกสายใจให้ทายถูกทำให้บุญญาทิ้งถั่วในมือแล้วตบโต๊ะเสียงดังปึ้งด้วยความโมโหทันที
น้อยอีสายใจ มึงนี่อีงูพิษนักนะ มึงกล้าโกงพวกกูเหรอให้เด็กมาแอบดูข้างหลังพวกกูแล้วเอาไปบอกมึง ฮะไหน
ลำจิกได้ยินอย่างนั้นก็รีบหันควับไปมองทันทีก็เห็นว่ามีเด็กน้อยสองคนยืนทำหน้าตาเลิกลากมองหน้ากันไปมาและหันไปมองสายใจก่อนจะรีบวิ่งแจ้นออกไปจากบ่อนทันที
โอ้โห โอ้โห มันขาดตาจริงๆอีสายใจ
ลำจิกเห็นอย่างนั้นก็ลุกขึ้นเดินไปจิกผมสายใจและลากเธอออกไปจากบ่อนทันทีท่ามกลางความตกใจของทุกคนที่อยู่บริเวณนั้น
โอ้ยอีลำจิกข้าเจ็บนะโว้ยเบาๆสิวะ
สายใจร้องโอดโอยขณะที่เธอก็ถูลู่ถูกังถูกลำจิกลากออกมาก่อนที่ลำจิกจะผลักร่างสายใจให้ล้มลง
สมน้ำหน้ารอบนี้ถ้ามึงโดนอีลำจิกตบกูจะไม่ห้ามเลยคนกำพืชแบบมึงเนี่ย แหมกำพืชแบบข้ามันก็กำพืชแบบพวกเองเหรอวะถ้าพวกเองสาบานว่าไม่เคยทำก็ตายฟรีโว้ย โธ่อีสายใจที่พวกข้าทำเองก็ตบข้าเหมือนกันละโว้ย ทีนี้เองทำข้าขอสักฉาดสองฉาดเถอะวะ
พูดจบลำจิกก็ง้างมือฟาดลงไปที่หน้าของสายใจซ้ายทีขวาทีจนหนำใจโดยที่มีบุญญายื่นหัวเราะเยาะอยู่ข้างๆด้วยความพอใจ ชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นต่างก็พากันแวะมองแต่เมื่อเห็นว่าเป็นกลุ่มของลำจิกสายใจและบุญญาทุกคนก็ได้แต่ส่ายหน้าอย่างเอื่อมระอา ก่อนจะแยกย้ายเดินหนีกันไปคนละทิศคนละทางเพราะเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกห้ามไปก็เปล่าประโยชน์เดี๋ยวทั้งสามคนก็มีเรื่องให้ได้ตบตีกันอีกอยู่ดี
โอ๊ยเบาๆสิว่าอีลำจิกข้าเจ็บนะ สมควรสิมึงกูไม่ตบมึงจนหน้าแหกกว่านี้ก็บุญหัวแล้ว แหมทำมาเป็นพูดย้ายถึงทีกูบ้างละโอ๊ย
หลังจากที่ลำจิกกับสายใจตบกันจนหนำใจแล้วต่างก็พากันมาที่เรือนของบุญหยาเพื่อทำแผลให้กันโดยที่ลำจิกไม่ได้เป็นอะไรมาก จึงต้องเป็นคนทำแผลให้สายใจที่ถูกลำจิกตบจนแทบเยินและมีบุญหยาที่เป็นเจ้าของเรือนอาสาทำกับข้าวให้กินเป็นมื้อเย็นประทังชีวิต
นี่พวกเองคิดไหมวะว่าอายุเราก็มากขึ้นทุกวันปีนี้ข้าก็จะยี่สิบสองปีแล้วผัวก็ยังไม่มีพ่อแม่ก็แก่มากแล้วได้แต่เก็บของป่ามาขายไปวันๆสมบัติที่พ่อกับแม่ที่เคยหาไว้ให้ตอนมีแรงก็เริ่มร่อยหรอแล้วแบบนี้ถ้าอีกสักปีพวกเรายังไม่มีผัวรับรองว่าอดตายกันแน่ละมึงเอ้ย และจะให้ทำยังไงล่ะวะอีบุญหยาดผัวก็ใช่ว่าจะหามาง่ายๆเบี้ยหอยเงินทองหามาได้ก็ไม่มากอีก จริงอย่างที่อีบุญหยาดว่าเข้าป่าเป็นวันเก็บเห็ดเก็บผลไม้มาขายก็ได้ไม่เท่าไหร่แล้วแบบนี้จะอยู่ยังไงกันล่ะวะพวกเรา หรือเราลองมาช่วยกันค้าขายอะไรสักอย่างแล้วแบ่งเงินกันไหมล่ะถ้าจะให้มาหาของขายเองก็คงต้องใช้เบี้ยเยอะแต่ถ้าพวกเราออกเบี้ยกันคนละหน่อยช่วยกันขายเงินแบ่งกันแบบนี้ว่าไง ก็เข้าท่าแต่อย่างพวกเราจะขายอะไรได้วะ ยาดองไงข้าชอบกินยาดองอยากขายยาดองได้เงินมาก็ซื้อยาดองร้านตัวเองกินแล้วเงินก็จะกลับมาหาข้า
ลำจิกพูดออกมาขำๆแต่ทว่าเพื่อนอีกสองคนกลับดูจะเห็นดีเห็นงามไปด้วยเพราะคิดว่าเป็นความคิดที่เข้าท่า จึงทำให้อาทิตย์นั้นทั้งอาทิตย์ลำจิกสายใจบุญหยาต่างร่วมด้วยช่วยกันออกเงินคนละนิดคนละหน่อยมาเปิดร้านยาดองได้จนสำเร็จโดยแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนั่นก็คือให้สายใจที่ดูจะมีคารมดีที่สุดเป็นคนยกยาดองไปให้ลูกค้าเพื่อออดอ้อนให้ลูกค้าซื้อยาดองเพิ่มและให้ลำจิกที่ขี้งกที่สุดเป็นคนจัดการเทยาดองเพราะมั่นใจว่าคนขี้งกแบบลำจิกจะไม่ยอมแถมให้ใครแม้สักหยดเดียว ส่วนบุญหยาที่ถึงจะมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยบ้างแต่กลับเรื่องเงินเงินทองทองบุญหยาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเป็นธรรมสูงและจะไม่โกงเพื่อนอีกสองคนแน่ๆจึงได้หน้าที่เก็บค่ายาดองและแบ่งเงินบางส่วนให้กับทุกคนเท่าๆกันส่วนอีกส่วนก็แบ่งเอาไว้ไปซื้อยาดองมาขายเพิ่ม
ยาดองจ้ายาดองยองยั่วแม่ค้าสวยบ้าทุกคนเลยนะจ้าพี่สุดหล่อจ๋ามาแวะกินยาดองหน่อยเร็วเปิดใหม่ๆยาดองร้านนี้อร่อยถูกใจแน่นอน
สายใจถือไหยาดองอันเล็กๆก่อนจะยืนเรียกลูกค้าที่หน้าซุ้มยาดองของตนโดยที่ลำจิกกับบุญหยาดนั่งมองการกระทำนั้นของสายใจอย่างขำขัน แต่ถึงมันจะดูน่าตลกสำหรับเพื่อนที่สนิทกันแต่กับเหล่าชายคนอื่นๆสายใจก็คือผู้หญิงที่สวยมากทีเดียวทำให้คนขี้เมาแถวนั้นที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือแม้แต่ชายหนุ่มธรรมดาที่หลงคารมคมคายของสายใจก็เดินเข้ามานั่งในร้านยาดองทันที ทำเอาลำจิกตักยาดองมือเป็นระวิงกับสายใจที่เดินยกยาดองไปให้ลูกค้าแบบแทบไม่ได้พักงานนี้คงจะมีบุญหยาดที่ดูว่างที่สุดจึงได้มาช่วยลำจิกตักยาดองเพราะถึงบุญหยาดจะสวยหยดย้อยแต่เธอก็ไม่เก่งเรื่องอซอเราะหรือกะเงากะงอดผู้ชายแบบสายใจ
กินแค่นี้เองเหรอจ๊ะพี่ เอาอีกหน่อยน่านะ แก้มยังไม่แดงเลยจ้า ถ้าพี่ดื่มจนแก้มแดงได้ ฉันจะจุ๊บแก้มพี่ทีหนึ่งเลย
สายใจนั่งเกาะแขนชายคนหนึ่งที่เริ่มเมากลุ่มๆก่อนจะงัดลูกอ้อนมารยาหญิงออกมาใช้และมันก็ได้ผลทำเอาวันนี้เรียกลูกค้าได้มากทีเดียว เมื่อร้านปิดบุญญาก็เอาเงินทั้งหมดออกมานับก่อนจะแบ่งให้เท่าๆกันทั้งค่าแรงของทุกคนกับค่าเหล้าที่จะต้องซื้อเข้ามาเพิ่มทำเอาทุกคนตาวาวเพราะเก็บของป่าขายสามวันยังไม่ได้เท่าวันนี้วันเดียวเลย
โอ้โห ถ้าข้ารู้ว่ามันจะได้เยอะขนาดเนี้ยข้าสู้เอาเงินที่เล่นพนันมาขายยาดองแต่แรกดีกว่า นั่นสิวะ รวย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 ข้าจะรวยข้าจะเป็นเศรษฐี พูดเป็นลิเกอีลำจิก แค่ขายยาดองมันจะไปรวยอะไร ไม่งั้นยายเพนที่มาขายตั้งแต่สาวยันแก่ยันตายเนี่ยแกก็รวยไปแล้วสิวะ กูเห็นจนอยู่เหมือนเดิม แต่อย่างน้อยจากเนี้ยเราก็จะไม่ขัดสนแล้วแหละวะ ไหนไหนไหนแบบนี้จะสักเป๊ก อีลำจิกไปเอายาดองมาไหหนึ่งสิ
ลำจิกสายใจบุญหยาเปิดร้านขายยาดองด้วยกันไปร่วมเกือบสองเดือนทำให้เริ่มมีลูกค้าประจำมากขึ้นเพราะยังไงซะร้านนี้ก็มีแต่สาวๆแค่ได้นั่งมองไปกินยาดองไปเพลินๆก็เป็นที่ถูกใจของหนุ่มๆระแวกนั้นมากแล้ว ทำให้ร้านของพวกเธอขายดีขึ้นเรื่อยๆและในตอนนี้สายใจกับลำจิกก็ออกมาเป็นคนยกยาดองไปให้ลูกค้าเพื่อจะได้ช่วยกันเรียกแขกปล่อยให้สายใจเป็นคนจัดการเรื่องเงินกับเรื่องการตักยาดองเท่านั้น แต่แล้ววันหนึ่งขณะที่ลำจิกกับสายใจกำลังช่วยกันเรียกลูกค้าอยู่นั้นชายหนุ่มร่างสูงกำยำมัดกล้ามที่หน้าท้องเรียงสวยไหล่และแขนมีมัดกล้ามแน่นดูบึกบึนแถมหน้าตาของเขาก็ดูหล่อเหลา จนเมื่อเขาเดินเข้ามาในร้านนั้นก็ทำเอาสายใจกับลำจิกแทบจะเก็บอาการไม่อยู่และรีบแย่งกันพุ่งเข้าไปเกาะแขนของชายหนุ่มคนละข้างทันที
สวัสดีจ้ะพี่ สวัสดีจ้าข้าชื่อลำจิกนะ วันนี้พี่อยากได้ยาดองแบบไหนดีจ๊ะ ข้าชื่อสายใจนะจ๊ะ แล้วพี่รูปหล่อชื่ออะไรเหรอ ไม่เคยเห็นแถวนี้มาก่อนเลย
<laughs> ข้าชื่อบุญมีจ้ะน้องสายใจกับน้องลำจิกเนี่ยสวยกันจริงๆเลยนะข้าขอยาดองสักไหสิได้ยินว่าร้านนี้เป็นร้านที่เปิดได้ไม่นานแถมแม่ค้าก็สวยหยดย้อยกันทั้งร้านขนาดเนี้ยข้าก็เลยตามมาแล้วก็เป็นดังที่คนเขาลือกันจริงๆด้วยไม่ผิดหวังเลย
แต่ทว่าบุญมีแนะนำตัวไม่ทันขาดคำบุญหยาที่ปกติไม่ได้สนใจงานหน้าร้านก็รีบแจ้นมาพร้อมกับยาดองหนึ่งไหเล็กๆก่อนจะนั่งลงตรงข้ามกับบุญมีทันทีพร้อมส่งรอยยิ้มพิมพ์ใจไปให้แบบออกนอกหน้า
อุ๊ย ชื่อบุญมีเหรอจ๊ะพี่ เหมือนบุพเพสันนิวาสเลย ข้าชื่อบุญหยาดนะจ๊ะ ยังไม่มีใคร ชื่อเราก็คล้ายกันแบบเนี้ย สงสัยจะเกิดมาคู่กันหรือเปล่าจ๊ะพี่
บุญหยาดพูดเสียงหวานก่อนจะดันไหยาดองมาตรงหน้าของบุญมีพร้อมกับเอื้อมมือมาแตะมือของชายหนุ่มเบาๆก่อนที่บุญมีจะเอ่ยคำที่ทำให้สาวๆร้องวายหัวเราะคิกคักกันด้วยความขวยเขิน
พวกเจ้าแต่ละคนเนี่ยปากหวานยิ่งนักจนข้าชักสงสัยแล้วว่าแม่ค้าปากหวานขนาดเนี้ยยาดองจะหวานขนาดไหนนะ
ว้าย พูดแบบนี้ข้าก็เขินแย่ งั้นพี่บุญมีก็ลองชิมดูสิจ๊ะ ว่าจะหวานขนาดไหน นี่จ้ะ
สายใจที่มือไวกว่าชิงตักยาดองแล้วยื่นส่งให้บุญมีทันทีพร้อมกับแขนอีกข้างที่เกาะแขนของบุญมีไม่ปล่อย แต่ทว่าสามสาวนั่งหยอดนั่งจีบบุญมีได้ไม่นานก็ต้องแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของใครของมันเพราะมีลูกค้าอยู่แน่นร้านแต่ก็ไม่ลืมที่จะแวะกลับมาจีบบุญมีกันเป็นระยะ
หล่อ หล่อมากเจ้าพระคุณรุนช่อง อกอีสายใจจะแตก เกิดมาไม่เคยเจอชายไหนที่หล่อวัวตายควายล้มขนาดเนี้ย ใช่ ตอนเดินเข้าร้านมานะ ข้าลมแทบจับ กล้ามแน่นๆ แขนล่ำๆ โอ๊ย ข้าว่าคนนี้แหละ บุพเพสันนิวาสของข้า ชื่อก็คล้ายกัน แถมสวยหล่อเหมาะสมกัน ข้าต้องได้แล้วล่ะ แหม
สายใจกำลังจิกร้องแหมออกมาพร้อมๆกันด้วยความหมั่นไส้ก่อนจะเอ่ยขึ้นมาอย่างไม่ยอมกัน
ข้าเห็นก่อน เขาต้องเป็นของข้า แต่ข้าถึงตัวเขาก่อน ข้าต้องได้ แต่ข้าชื่อเหมือนเขาที่สุด คนนี้ข้าจะเอา
สามสาวนั่งถกเถียงกันถึงเรื่องที่ว่าบุญมีจะเป็นของใครจนไม่เป็นอันนับเงินแต่ทว่าสุดท้ายบทสรุปก็จบอย่างไม่มีใครยอมใครเหมือนเดิมนั่นก็คือหากใครจีบติดคนนั้นก็เอาไปใครดีคนนั้นก็ได้ทุกคนจึงยอมสงบศึกและหันมาสนใจแต่งตัวให้สวยในทุกๆวันเพื่อรอบุญมีกลับมาที่ร้านอีกครั้ง และเหมือนสวรรค์นั้นเป็นใจเมื่อวันต่อมาบุญมีก็กลับมาที่ร้านยาดองอีกครั้งให้ทั้งสามสาวได้กระชุ่มกระชวยหัวใจ และลำจิกสายใจและบุญญาที่วันนี้แต่งตัวกันมาสวยมากเป็นพิเศษก็ผลัดกันทั้งดูแลลูกค้าและเข้าไปหยอดไปคอยอยู่ใกล้บุญมีอยู่ตลอด แต่ก็มักจะโดนอีกสองคนคอยกันท่าเสมอทำให้อ่อยได้ไม่เต็มที่นักแต่บุญมีมาได้ไม่นานก็ขอตัวกลับไปไม่ได้กินจนเมาเหมือนคนอื่นๆ แต่ทว่าตกดึกคืนนั้นเองหลังจากที่สายใจปิดร้านยาดองเรียบร้อยแล้วเธอก็รีบตรงไปที่เรือนอย่างเร็วไวผิดปกติใช่แล้ววันนี้เธอนัดเจอกับบุญมีหลังจากที่สายใจเข้าไปนั่งด้วยไปคอยป้อนยาดองแบบไกลๆบุญมีก็เอ่ยปากนัดเธอให้ออกไปเจอกันแถวๆท้ายหมู่บ้านที่ซึ่งไม่ไกลจากบ้านของสายใจทำให้เธอรีบแจ้งมาทันที
พี่บุญมี
สายใจ พี่นึกว่าจะไม่มาแล้วซะอีก
โธ่พี่บุญมีพูดอะไรเช่นนั้นล่ะจ๊ะข้าต้องมาอยู่แล้วได้มาอยู่กับพี่บุญมีสองต่อสองทั้งทีแหมใครจะไม่มาล่ะ
ปากหวานอีกแล้วนะ ไหนมาให้พี่กอดให้ชื่นใจหน่อย ตอนอยู่ร้านยาดองพี่ได้กลิ่นตัวเจ้าหอมยิ่งนัก
บุญมีพูดจบก็ดึงสายใจเข้ามากอดมาหอมอยู่หลายฟอดจนสายใจเขินตัวม้วนตัวบิดพยายามส่งเสียงห้ามปนเสียงหัวเราะ แต่ถึงปากจะปฏิเสธแต่ร่างกายกลับตอบสนองเป็นอย่างดีไม่นานบุญมีก็อุ้มสายใจขึ้นมาและตรงไปที่กระท่อมริมน้ำที่ค่อนข้างจะห่างจากบ้านคนก่อนที่สายใจจะได้เสวยสุขกับชายที่ตัวเองหลงไหลแบบสมใจอยาก สายใจยิ้มแป้นไปทั้งวันอารมณ์ดีไม่มีโมโหร้ายจนทั้งลำจิกทั้งบุญญาต่างก็พากันงงกับพฤติกรรมแปลกๆของเพื่อนแต่สายใจก็ไม่ได้อธิบายอะไรนี่ถ้าไม่ติดว่าบุญมีขอให้เธอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเธอก็คงได้โอ้อวดมันออกมาไปอย่างเต็มที่แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อบุญมีมากินยาดองที่ร้านตามเคยและลามจิตกับบุญญาเข้าไปนัวเนียด้วยสายใจก็ไม่ได้มีทีท่าหึงหวงอีกแล้วเพราะคิดว่าอย่างไรบุญมีก็เลือกตนแต่เหมือนกับว่าสายใจนั้นจะฝันหวานไว้เพียงคนเดียวเพราะคืนนี้นี่เอง ที่ลำจิกได้เดินมาที่กระท่อมริมน้ำแบบลับๆล่อๆเพราะว่าบุญมีนัดเธอมาหาและลำจิกก็ไม่ปฏิเสธเลยแถมยังกระยิ้มกระหย่องย่องในใจคิดว่าตัวเองคือคนแรกที่สามารถครองใจของบุญมีได้ ใช่แล้วและวันต่อมาก็เป็นคิวของบุญหยาที่บุญมีแอบนัดให้มาหาที่เดิมเวลาเดิมพร้อมทั้งกำชับกับทุกคนหนักแน่นว่าห้ามบอกใครเด็ดขาด เพราะที่แท้ทั้งหมดเป็นแผนของบุญมีตั้งแต่แรกที่ตั้งใจจะมาหลอกฟันทั้งสามสาวและตอนนี้เขาก็ทำสำเร็จแล้วโดยที่ยังไม่มีใครจับได้ บุญมีนัดลำจิกสายใจและบุญหยาสลับสลับกันไปคนละวันจนเวลาผ่านล่วงไปเกือบสองอาทิตย์ที่ทั้งสามสาวนั้นอารมณ์ดีดีดาโดยที่ไม่รู้เลยว่าทุกคนกำลังจะถูกบุญมีเขี่ยทิ้ง เมื่อสามวันมานี้บุญมีไม่ยอมโผล่มาที่ร้านยาดองอย่างเช่นทุกวันทำให้ทั้งสามสาวต่างก็กระวนกระวายใจและเริ่มอยู่ไม่เป็นสุข
ทำไมหมู่นี้พี่บุญมีไม่โผล่หน้ามาที่ร้านบ้างเลยวะ นั่นสิ ข้าก็ว่าแบบนั้น หายไปหลายวัน ผิดวิสัย ข้าละคิดถึงจริงๆ ไม่เห็นหน้าพี่บุญมี แล้วมันไม่มีกระจิตกระใจทำงานชะ แหม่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 น้อยๆหน่อยอีบุญหยาด พูดอย่างกับว่ามึงเป็นเมียพี่บุญมีอย่างนั้นแหละ
ลำจิกแซะบุญหยาด้วยความหึงหวงบุญหยาที่ได้ยินแบบนั้นก็ทั้งโมโหทั้งอยากอวดจึงโพล่งออกไปจนหมดเปลือก
ก็เออสิวะ ข้าเป็นเมียพี่บุญมีได้เสียกันตั้งหลายครั้งแล้ว ที่นี้พวกเอ็งรู้แล้ว ก็เลิกกระแสผัวข้าสักทีนะ
สายใจกับลำจิกได้ยินแบบนั้นก็หันควับไปหาบุญหยาทันทีด้วยสายตาที่ปองร้ายก่อนที่ทั้งสองจะแย่งกันพูดสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตกใจออกมา
มึงจะบ้าหรืออีบุญญาติ พี่บุญมีน่ะผัวข้า พวกมึงสองคนอย่าเลวไหล นั่นผัวข้า
สามสาวที่ทั้งตกใจทั้งโมโหและคิดว่าเพื่อนทั้งสองพยายามจะแย่งบุญมีไปจากตนก็พุ่งเข้าหากันทันทีทั้งสามคนตบตีกันนัวเนียพร้อมกับเสียงก่นด่าหยาบคายและเสียงร้องโวยวายด้วยความเจ็บปวด พร้อมกับคำที่เถียงว่าบุญมีเป็นผัวใครกันแน่แต่สุดท้ายคำตอบเดียวกันนั่นก็คือทุกคนได้กับบุญมีที่กระท่อมริมน้ำแต่ทว่าขณะนี้ทั้งสามคนกำลังลงมือใส่กันแบบเมามันอยู่นั้น บุญมีก็เดินผ่านมาพร้อมกับประคองผู้หญิงคนหนึ่งที่อุ้มท้องโตและเมื่อเธอคนนั้นเห็นว่าทั้งสามตบกันก็เอ่ยขึ้นด้วยความตกใจ
ว้ายตายจริง พี่จ๊ะ มีคนกำลังตีกัน พี่เข้าไปห้ามหน่อยดีไหม
อย่าอย่าเข้าไปยุ่งเลยดีกว่าจ้าดวงใจ ไปกันเถอะรีบไปดีกว่า
งามไส้แล้วไง พี่บุญมีมีเมียแล้ว ท้องโตด้วย ไอ้บุญมีต่างหาก อย่าไปเรียกมันพี่สิโว้ย แบบนี้คือมันหลอกฟันเรานี่หว่า
สิ้นเสียงของสายใจทั้งสามคนก็ปล่อยโฮออกมาทันทีอย่างไม่อายลูกค้าหรือใครต่อใครที่เดินผ่านมาทำเอาวันนั้นสามสาวหมดอารมณ์จะขายยาดองต่อ ทำให้ทุกคนมานั่งจับกลุ่มร้องไห้กินยาดองย้อมใจอยู่ในร้านตัวเองและเมื่อเริ่มเมาได้ที่จากเสียงร้องไห้ระงมก็กลายเป็นเสียงด่าแบบสาดเสียเทเสีย ชื่อบุญมีที่ออกมาจากปากของทุกคนตามด้วยคำด่าตามท้ายมากมายเท่าที่คนเมาจะคิดออก เป็นการปิดตำนานรักสี่เศร้าของสาวขี้เมาไปทันทีและพวกเธอก็จะกลับมาตั้งใจขายยาดองและตกลงกันว่าจะไม่ชอบผู้ชายคนเดียวกันอีกตลอดชีวิต